ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับหนี้สินถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญในการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลทุกหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต้องร่วมไม้ร่วมมือแก้ไขปัญหากันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยก็มีการลงทะเบียนหนี้นอกระบบกันแล้ว
ใช
นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนี้ในระบบนะครับ
่ ค่ะ
เออไม่เป็นหนี้เนี่ยไม่รู้นะฮะว่ามันทุกข์ทรมานแค่ไหน
ทุกข์คุณ
ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่พอจ่าย
ค่ะ จริง
จะไปถามหาใครก็ไม่มีปรึกษาปรึกษาใครเนี่ยก็ไม่ได้รับคำตอบที่ที่ไม่แน่ว่าจะถูกต้องหรือเปล่า
หยิบยืมก็ยากนะ ค่ะ
นะฮะวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเหล่านี้กันเราจะมาหาคำตอบที่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เรามีโครงการคลินิกแก้หนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะของธนาคารแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับการแก้หนี้ครัวเรือนโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีแนวทางและวิธีการมีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอรมนจันทพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ท่านอธิบายให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันง่ายๆสักนิดหนึ่งว่าคลินิกแก้หนี้คืออะไรคะ
คลินิกแก้หนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการในการแก้หนี้สำหรับตัวบัตรเครดิต แล้วก็บัตรสินเชื่อส่วนบุคคล พวกบัตรกดเงินสดนะคะ หรือว่าสินเชื่อที่เราไปซื้อมือถือแล้วก็ต้องผ่อนเป็นต้นนะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะถ้าหากว่าคนที่เขารู้สึกว่าแบบรายได้มันตึงตัวเนอะแล้วก็ไม่สามารถชำระหนี้ต่อไปไหวเนี่ย สิ่งที่เราเอ่อมีโครงการอันนี้ให้ก็คือสามารถเอาหนี้ที่เป็นผิดนัดแล้วนะคะเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบวันสามารถมาปรับโครงสร้างหนี้ได้เอ่อเงื่อนไขการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลย
ครับ
ก็คือถ้าหากว่าธรรมดาบัตรเครดิตอะค่ะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลจะอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
พอมาเข้าโครงการนี้ดอกเบี้ยจะเหลือแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
และสามารถผ่อนได้ถึง
ค่ะ
สิบ ปีนะคะ ก็ถ้าหากว่ามียอดอยู่แสนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าธรรมดาต่อเดือนผ่อนอยู่เป็นหมื่นสามารถลดลงมาเป็นระดับร้อยเป็นระดับพันได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเข้าโครงการนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าคนที่เข้าร่วมโครงการได้สิทธิพิเศษคือผ่อนยาวขึ้นและลดดอกเบี้ยลงสำหรับบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นโครงการสำหรับหนี้ที่เสียแล้วนะคะ
ครับ
ก็
แต่ต้องบอกว่าทางค่ะค่ะ
ค่ะ
ถามก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะคือก็แสดงว่าจะต้องผิดนัดชำระด้วยถึงจะเข้าโครงการนี้ได้
ใช่ค่ะ งั้นขอเล่านิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้กำกับดูแลของธปท.นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อที่ทำกับตัวแบงก์ตัว นอนแบงก์ที่ทำบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย จริงๆเราจะมีประกาศอีกฉบับหนึ่งที่เรียกว่าสินเชื่อการให้สินเชื่อด้วยความรับผิดชอบและเป็นธรรม หรือว่าที่เป็นเรียกภาษาอังกฤษว่า responsible lending
ครับ
ค่ะ
ประกาศนี้มีผลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา บอกว่าเจ้าหนี้มีหน้าที่จะต้องช่วยลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้
อืม
โดยต้องช่วยตั้งแต่ลูกหนี้เริ่มผิดนัดวันแรกเลย
อืม
ครับ
สมมติพอเขาเริ่มผิดนัดปุ๊บต้องเข้าช่วยเหลือ บอกว่าเฮ้ยคุณมีอะไรให้ช่วยไหมอยากจะปรับโครงสร้างหนี้ไหม เขาต้องทำแบบนี้หนึ่งหนก่อนเป็นหนี้เสียและอีกหนึ่งหนหลังเป็นหนี้เสีย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าการแก้หนี้ที่ดีและเร็วก็คือแก้ตั้งแต่ก่อนเป็นหนี้เสียเนี่ยก็จะดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าจริงๆแล้วไปไม่ไหวละ
อืม
มันไม่ไหวจริงๆนะคะ จนต้องกลายเป็นหนี้เสีย ก็จะปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ด้วยด้วยด้วยตามเกณฑ์นี้ก็ได้ หรือจะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลักเกณฑ์ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้นี่ต้องมีคุณสมบัติยังไงครับท่านครับ
โอเคค่ะ ก็อย่างที่หนึ่งก็คือต้องเป็นสินเชื่อบัตรเครดิต แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ต้องผิดนัดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ครับ
ก็ผิดนัดครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันวันไหนเนี่ยสามารถเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเป็นหนี้กับเจ้าหนี้ที่อยู่ในโครงการมีทั้งหมด สามสิบสอง แห่งด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในโครงการขณะนี้ ก็พอติดต่อเนี่ยจะติดต่อที่ไหนก็ติดต่อผ่านบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะคะ หรือว่าเรียกชื่อสั้นๆว่าแซมนะคะ
อืม
เบอร์โทรติดต่อของโครงการคือ หนึ่งสี่สี่สาม ค่ะ โทรศัพท์ไปปรึกษาได้ปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะ เขาก็จะให้คำแนะนำว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ยื่นไปสมัครอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผิดนัดชำระหนี้หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือตั้งแต่เขาทวงมาแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเราไม่จ่ายเนี่ยเราก็จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้คำถามต่อไปแล้ววงเงินอัตราหนี้เนี่ยมีมีมีเพดานไว้ไหมครับว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
หนี้ต้องไม่เกินเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็ยอดหนี้รวมต้องไม่เกิน สองล้านบาทนะคะ แล้วก็ลูกหนี้ยังต้องมีรายได้อยู่ แล้วก็รวมกันแล้วจ่ายเสร็จแล้วอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ
อื
อื
ค่
มครับ
มค่ะ
ะ
ก็คือ
แล้วค่ะ
คุณก็คือพอครบคุณสมบัติปุ๊บเนี่ยเข้าโครงการปุ๊บเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษก็คือลดดอกเบี้ยลงแล้วก็ผ่อนให้ยาวขึ้นที่เรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้นั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดผมไปคุยกันวันนี้โดยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาเขาคุยกันนานไหม
อืมใช่ถึงจะ
อืม
จริงๆต้อง
แล้ว
อนุมัติ
บอกว่า
มียอมไม่ยอมกันไหมฮะแบบเจ้า
<laughs>
อ่า
หนี้ไม่ยอมอย่างเงี้ย
โอเค
มีไหมฮะ
คือ คือต้องบอกว่าตอนนี้ลูกหนี้ที่สามารถเข้าโครงการได้ก็จะรวมไปถึง เอ่อ ที่โดนฟ้องแล้วด้วยนะคะ แล้ว
โอ้
โอ้
ก็
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ทั้งก่อนมีคำพิพาก ก่อนมีคำพิพากษาเนี่ยก็สามารถเข้าได้แน่ๆ
ครับ ฮะ
หลังมีคำพิพากษาก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้โดน เอ่อ ใกล้จะบังคับคดีไปมากเท่าไหร่แล้วนะคะ
ครับ
อันนั้นก็อาจจะเจ้าหนี้สามารถพิจารณาได้
อืม
เขาต้องบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าหนี้เขาเข้ามาอยู่ในโครงการแล้วเนี่ย
ครับ
สามสิบสอง แห่งซึ่งเกือบทั้งหมดของ ของ ของผู้ ของ ของยอดหนี้หลักๆของประเทศเราอะนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเขาเข้าโครงการแล้วถ้ามันเข้าเงื่อนไขอะ เจ้าหนี้ธรรมดาไม่เป็นปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายื่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
เอกสารครบ เดี๋ยวทางแซมอะเขาก็จะส่งเอกสารที่เจ้าหนี้ เจ้าหนี้เขาก็จะ
อืม
confirm กลับมาว่าอ่าโอเคได้ปรับโครงสร้างหนี้ตามสัญญารวมกันก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน ถ้าเอกสารครบนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าบางครั้งส่งเอกสารไม่ครบ
ครับ
เขาก็ทำให้ส่งเอกสารต่อไปให้เจ้าหนี้ไม่ได้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้ว
เอกสารต้องครบ
เรื่องของการแก้หนี้เราพูดถึงบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดไปแล้วเนี่ยเห็นล่าสุดเนี่ยจะไปขยายผลไปเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการด้วยเหรอฮะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเอิ่มปุ๊กว่าไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติหรือว่าทางเอ่อรัฐบาลนะคะ ให้ความสำคัญกับการแก้หนี้
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าหนึ่งกลุ่มที่เราเอ่อเห็นว่ามีปัญหาเช่นเดียวกันก็คือกลุ่มข้าราชการ เพราะว่าอาจจะมีหนี้หลายประเภทนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหนี้ในระบบผสมกับหนี้สหกรณ์
ค่ะ
ครับ
ผสมกับบางคนก็อาจจะมีหนี้นอกระบบด้วยนะคะ ก็ให้ความสำคัญจริงๆ คราวนี้ตัวอย่างหนี้ข้าราชการนะคะ ที่เขาเขาถ้าหากว่าเขาเป็นหนี้สหกรณ์อันนี้ก็ต้องไปขอปรับโครงสร้างหนี้กับสหกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าหากว่าเขามีส่วนใหญ่อะก็จะมีสินเชื่อบัตรเครดิต
ค่ะ
แล้วก็สินเชื่อบัตรกดเงินสดด้วย
อืม
นั้นถ้าหากว่าเขาอยากจะปรับโครงสร้างหนี้เอิ่มอยากจะปรับได้เร็วก็อาจจะปรับที่กับเจ้าหนี้ตรงๆ ถ้าหากว่าอยากจะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ก็ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จะได้แก้ปัญหาทุกอย่างรอบเดียว แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจนะคะ โครงการนี้ค่ะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมช่องทางที่แบบอยากจะไปร่วมพูดคุยมีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ จริงๆเอ่อเบอร์โทรหนึ่งสี่สี่สามได้เลยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
สามารถ Google หาเอ่อคลินิกแก้หนี้ by Sam ได้ ในเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลให้เยอะพอสมควรเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็สามารถสมัครแล้วก็แล้วก็เอ่อเซ็นสัญญาจริงๆแล้วไม่ต้องไปถึงที่บริษัทแซมก็ได้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้สามารถที่จะสมมุติว่าเอ่อส่งไปให้เจ้าหนี้ยืนยันกลับมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็จะเซ็นสัญญาแล้ว แซมเขาก็จะส่งสัญญาเนี่ยไปให้ที่บ้าน ก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาที่บ้าน
โอ้
แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้แซมได้ ก็ถือว่าทุกอย่างเริ่มต้นค่ะ
ค่ะโอ้โฮอำนวยความ
ครับ
ค่ะ
สะดวกมากเลย
ใช
อื่ม
นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ เอ่อ ลูกหนี้ต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คราวนี้ก็ตะกี้ได้ยินตอนช่วงต้นว่าแบบจริงๆมีลูกหนี้จำนวนมากเลยที่มีปัญหาแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าวิธีการแก้ปัญหาอาจจะมีได้หลายทางนะคะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
อาจจะขอแนะนำเอ่อหมอหนี้เพื่อประชาชนของธปท.นิดนึง
ก็เป็นไงฮะ
ลองสามารถ
ค่ะ
Google ได้นะคะ ว่าเป็นหมอหนี้เพื่อประชาชนของธปท.ก็จะสามารถลงทะเบียนเข้ามาขอคำปรึกษาเป็นรายคนได้เลย เหมือนเป็นหมอเลยว่างั้น
โอ้ครับ
ค่ะ ก็อันแรกอาจจะโทรศัพท์มาที่ สิบสอง สิบสาม ก่อน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเบอร์ของธปท.นะคะ ในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงินของของประชาชน สามารถโทรมาปรึกษาได้ และถ้าหากว่าอยากได้เป็นเป็นเป็นเหมือนเหมือนหาหมอจริงๆอะค่ะที่แบบ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหาหมอจะต้องตรวจเลือดเพื่อดูว่าคอเลสเตอรอลเท่าไหร่อะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นให้กรอกว่าคุณมีภาระหนี้อะไรบ้าง แต่ละอันไปถึงขั้นไหนแล้ว ค่างวดเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวหมอนี่เขาจะให้คำแนะนำว่า อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้นะ หนี้ก้อนนี้ไปทำแบบนี้ หนี้ก้อนนี้ไปทำแบบนี้ ก็จะทำให้เขาสามารถเข้าใจว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะหมอนี่เพื่อประชาชนของธปทสิบสอง สิบสามเนี่ยโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมคะ
อ๋ออาจจะไม่ได้ไม่ได้สิบสี่ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในช่วงเวลาราชการ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทิ้งไว้ได้ทิ้งเบอร์ไว้ได้ค่ะแล้ว
อ่
อ่า
ก็
า
อ่าการลงทะเบียนหมอนี่เนี่ยสามารถลงทะเบียนเอ่อผ่านทางออนไลน์ได้เลยถ้าพอออนไลน์ปุ๊บก็ลงได้ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
อยากจะกรอกข้อมูลสมมติทำงานจนถึงหกโมงเย็นแล้วก็มากรอกข้อมูลตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการให้คำแนะนำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งเสริมวินัยทางการเงินนะครับให้รับรู้รับทราบว่าเออเราจะรักษาวินัยการเงินการการเงินของเรายังไงมีความรู้ความเข้าใจในการเงินจะได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณผอมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับท่านผออรมนจันทพันธ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
อืม
นี่คือคลินิกแก้หนี้
ค่ะ
และหมอหนี้เพื่อประชาชนของธนาคาร่แห่งประเทศไทยที่เป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจทางการเงินนะครับและทำให้เราเข้าใจเรื่องของการบริหารทางการเงินอย่างถูกต้องและเป็นสิ่งสำคัญจะได้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายไม่ใช้เงินเกินตัว
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
โครงการแก้หนี้ก็ทำให้เรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเราสามารถผ่อนจ่ายอะไรอะไรเนี่ยได้มากขึ้น
ได้มากขึ้นสะดวกขึ้นลื่นไหลขึ้นแล้วกัน
ใช่ เวลาคนมีหนี้สินล้นพ้นตัวมีเจ้าหนี้หลายรายไม่มีทางออกวิธีการที่เขาทำมากที่สุดก็คือ
ค่ะ
เงียบ
ไม่มีไม่หนีและไม่จ่าย
ไม่มีไม่หนีและติดต่อไม่ได้ครับ
ค่ะคุณ
<laughs> ไม่มีไม่หนีและติดต่อไม่ได้ครับ
แต่ดิฉันก็เข้าใจลูกหนี้นะหายใจไม่ทั่วท้องนะคะเวลามีหนี้หลายๆก้อนอ่ะ
นี่แหละฮะ เจ้าหนี้ก็หายใจไม่ทั่วท้องครับเออนะ
เพราะฉะนั้นเอาติดต่อไปได้อย่างเช่นคลินิกแก้หนี้บายแซมหนึ่งสี่สี่สามหรือหมอหนี้เพื่อประชาชนของธนาคารแห่งประเทศไทย
เออ
สิบสอง สิบสามก็คือหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ
เนี่ยผมไปนึกถึงพิซซ่าฮัททุกทีเลย
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
หนึ่งสองหนึ่งสามนะคะโทรไปได้เลยในช่วงระยะเวลาราชการ
เอาอย่างนี้ใครที่จะแก้หนี้
อืม
บัตรเครดิตบัตรกดเงินสด
บัตรสินเชื่อเงินสดอ่าฮะ
นะฮะก็วงเงินเนี่ยที่ท่านผิดนัดเนี่ย
ค่ะสองล้านนะอ่าสองล้านสองล้าน
ไม่เกินสองล้าน และผิดนัดมาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่วันครบกำหนดชำระหนี้
ร้อยยี่สิบวัน ใช่ค่ะ
นะฮะก็ถ้าไปคุยกันแล้วเนี่ยลงตัวเนี่ยท่านก็จะได้ลด
ลดสิ
ลด
ลด
ไม่ใช่ลดเงินต้นนะฮะ
เหลือ ลดดอกเบี้ย
ลดดอกเบี้ยฮะ
ดอกเบี้ย คือเพราะเมื่อกี้บอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสินเชื่อเงินสดเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ถ้าเกิดท่านเข้าร่วมโครงการปุ๊บเนี่ยจะเหลือแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
นั่นน่ะสิ
ก็จะเบาลงเยอะ
อืม
เบาลงเยอะนะคะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยเขาให้สิบปีผ่อนได้สิบปีนะคะ
ใช่ จนกว่าคุณอายุเจ็ดสิบอ่ะ
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนั้นนะ
อืม อันนี้ถ้าใครจะไปแก้หนี้โทรไป ห หนึ่งสี่สี่สาม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะแก้นิสัยทางการเงิน
อืม
มีปัญหาแต่ยังไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้และไม่ได้เกี่ยวกับบัตรเงินสดบัตรอะไร
อยากได้ข้อแนะนำ
ไปกู้สหกรณ์มา
ค่ะ อืม
แล้วไม่มีปัญญาจ่าย
อุ๊ย ไม่ไหวแล้วเงินเดือนที่ได้รับตัดหัก
เออ ใช่
ๆ ๆ ไปหมดเหลือใช้ไม่พอ
หรือมีกิ๊กเยอะแล้วไปจ่ายตังค์เยอะ
อุ๊ย ค่ะ
ผมจะทำยังไง มีปัญหา
อันนี้
มีปัญหาการเงิน เอาง่ายๆ
ค่ะ
มีปัญหาการเงิน
ค่ะ
โทรไปหา
สิบสอง สิบสาม
หมอหนี้เพื่อประชาชน
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ได้เลย
คุยกับหมอสิ
คุณ เหมือนเช็คเลือด เช็คสักนิดนึง คุณมีติดอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
คุยกับหมอสิ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ใช
แต่สัญ่ญาณในการใช้เงินเนี่ย บัตรเครดิตเนี่ยนะ ที่จะทำให้ให้รู้ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาแล้วก็คือว่า
จ่ายขั้นต่ำ
คุณ ต้องจ่ายขั้นต่ำ
อืม
เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณมีปัญหาในชีวิตแล้วนะครับ
ไม่ได้แล้วนะคะ คุณต้องรีบแก้นะคะ
เออ
เพราะว่าการใช้บัตรเครดิตที่ดีคือคุณรูดเท่าไหร่ ชำระเท่านั้น
เออ
ถ้าคุณเริ่ม เริ่มที่จะ
วินัยทางการเงิน
ผ่อนแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ท่านแย่แล้วนะคะ
อืม
อืม นะคะ
ครับ